คำบางคำอาจจะไม่ได้มีความหมายกับคนพูด แต่สำหรับคนฟัง เขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนคุณก็ได้ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในแถบภาคตะวันออก เจ้าหน้าที่คนหนึ่งขอสมมตินามว่าคุณพงษ์นะครับ คุณพงษ์มีหน้าที่รับส่งผู้ป่วยจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เพื่อไปรักษายังโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งคุณพงษ์ก็มักจะเจอกับเรื่องราวแปลกๆหลอนๆ เหมือนกับในครั้งนี้ วันหนึ่ง คุณพงษ์ต้องรับหน้าที่ไปส่งผู้ป่วยอาการบาดเจ็บสาหัส จากโรงพยาบาลที่ตัวเองประจำอยู่ไปยังอีกที่หนึ่ง โดยระยะทางก็ค่อนข้างไกล และระหว่างทางก็ค่อนข้างจะมืดและเปลี่ยว เพราะว่า ในเวลาที่คุณพงษ์ขับไปนั้น เป็นช่วงเวลาประมาณ ตีหนึ่ง ถึง ตีสอง เมื่อไปถึงโรงพยาบาล คุณพงษ์ก็ได้ส่งมอบผู้ป่วยเพื่อไปรักษาต่อ และด้วยความเหนื่อยที่ขับรถมาแล้วกว่า1ชั่วโมง คุณพงษ์ก็ได้งีบหลับไปในรถนะครับ และจากนั้นไม่นานก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น สายที่โทรเข้ามานั้น เป็นสายจากทางโรงพยาบาลที่คุณพงษ์ประจำอยู่ ทางโรงพยาบาลแจ้งว่า คุณพงษ์ครับ ตอนนี้ผู้ป่วยที่คุณพงษ์ไปส่งนั้น ได้เสียชีวิตลงแล้ว ขอให้คุณพงษ์พาผู้ป่วยคนนี้กลับมาทางโรงพยาบาลด้วยครับ เมื่อคุณพงษ์ได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกโมโหมาก สาเหตุมาจากความเหนื่อยและความง่วงจากการเดินทาง คุณพงษ์จึงได้สบถคำขึ้นมาว่า ไอ้เชี่ยเอ้ย จะรีบตายทำไมวะ เพิ่งจะมาถึงเนี่ย ตายพรุ่งนี้เช้าไม่ได้ไง แต่คุณพงษ์หารู้ไม่ว่า สิ่งที่คุณพงษ์พูดนั้น มันเกือบจะทำให้คุณพงษ์เอาชีวิตไม่รอด หลังจากที่มีการเคลื่อนย้ายศพขึ้นไปยังรถ คุณพงษ์ก็ได้ทำการขับรถกลับไปยังโรงพยาบาลเดิม ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาประมาณตีสาม บรรยากาศข้างทางก็มืดสนิท ไม่มีแม้แต่ไฟจากข้างถนนแม้แต่ดวงเดียว เมื่อออกจากโรงพยาบาลไปได้ประมาณ10นาที คุณพงษ์ก็ได้พบกับชายคนหนึ่ง ผมสีขาว เสื้อยืดคอกลมสีขาว กางเกงยีนขายาวขาดขาด และใส่รองเท้าแตะสีดำ เมื่อคุณพงษ์มองเห็นอย่างนั้น ก็รู้สึกประหลาดใจมากครับ ว่าในช่วงเวลานี้จะมีใครมายืนอยู่ที่ข้างถนนอีก แต่คุณพงษ์ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรครับ ก็ได้ขับรถผ่านไป และเมื่อขับผ่านไปได้อีกประมาณ10 นาที คุณพงษ์ก็ได้เห็นชายคนนั้น ยืนอยู่ที่ข้างทางอีกครั้ง คุณพงษ์รู้สึกตกใจ จึงรีบขับรถไปด้วยความเร็ว เพื่อที่จะกลับไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด และเมื่อขับผ่านไป คุณพงษ์ ก็ได้พบกับชายคนนี้อีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ ชายคนนั้น ไม่ได้ยืนอยู่ที่ข้างทาง เพราะว่า ชายคนนี้ ได้มายืนอยู่ที่กลางถนน และด้วยความเร็วของรถ คุณพงษ์จึงตัดสินใจเหยียบเบรกอย่างกระทันหัน และหลังจากที่รถจอด ชายคนนี้ ก็ชี้นิ้วขึ้นมาหาคุณพงษ์ พร้อมกับพูดว่า มึงด่ากูทำไม เมื่อเสียงนี้พูดจบ ก็ได้มีเสียงเคาะกระจกทุบมาจากทางด้านหลัง คุณพงษ์รู้สึกตกใจมาก เพราะว่าเมื่อมองไปชัดๆแล้ว ชายวัย60ที่ยืนชี้หน้าเขาอยู่นั้น ก็คือคุณลุงที่เสียชีวิตและอยู่ที่หลังรถของเขานั่นเอง เมื่อคุณพงษ์เห็นอย่างนั้น จึงตัดสินใจเหยียบคันเร่งกลับไปที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุด แต่ในระหว่างทางกลับนั้น ก็ยังมีเสียงทุบกระจกจากทางด้านหลัง และมีเสียงลอยตามมาตลอดว่า มึงด่ากูทำไม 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 ตอนนั้นคุณพงษ์รู้สึกจิตหลุดมากครับ จนเกือบจะประสบอุบัติเหตุและรถตกข้างทางอยู่หลายครั้ง แต่ก็ยังตั้งสติไว้ได้ และเมื่อไปส่งถึงโรงพยาบาลเรียบร้อย คุณพงษ์ ก็ได้ทำการขอขมา คุณลุงวัย60ที่ได้เสียชีวิตลงไปแล้ว และคุณพงษ์ ก็ไม่ได้พบเจอกับคุณลุงคนนั้นอีกเลย ก็จบไปแล้วครับสำหรับ เรื่องราวหลอนๆเจ้าหน้าที่ ที่มีหน้าที่รับส่งผู้ป่วย ถ้าหากใครถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามฟังกันนะครับ